ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปมีคำตอบวันนี้นะคะ เราจะมาตอบคำถามลูกค้าหลาย ๆ ท่านค่ะ ที่มีข้อสงสัยนะคะว่าถ้าซื้อตัวสำนักงานบ้านพักนะคะ หรือว่าบ้านน็อกดาวน์กับทางเราเนี่ย พอไปถึงหน้างานแล้วนะคะ จะต่อไฟยังไงได้บ้าง วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำนะคะ ในส่วนของวิธีการต่อตัว power plug นะคะ เข้ากับตัวตู้ของทางเราค่ะ โดยปกตินะคะ ตู้ทุกใบของทางไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปนะคะ จะมีการทิ้งตัว power plug ตัวเมียไว้ให้แบบนี้นะคะ ติดตั้งบริเวณตู้ได้เลย ลูกค้านะคะสามารถเลือกจุดบริเวณติดตั้ง power plug นะคะ เพียงแจ้งกับฝ่ายขายของทางเรานะคะ เพื่อง่ายต่อการเดินสายที่หน้าไซต์งานนะคะของทางลูกค้าค่ะ ในส่วนของสเปคตัว power plug ตัวเมียนะคะ ของทางเราที่ติดตั้งไปนะคะ จะเป็นตัว สอง เฟส สิบหก แอมป์นะคะ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ สามารถใช้ไฟบ้านปกติของประเทศไทยได้เลยนะคะ พอไปถึงหน้างานนะคะ ให้ลูกค้าเตรียม power plug ตัวผู้นะคะ ที่เป็นสเปคเดียวกันนะคะ คือตัว สอง เฟส สิบหก แอมป์ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ เชื่อมต่อเข้ากับตัวตู้ไฟบ้านของทางลูกค้าได้เลยนะคะ หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะคะ ให้ลองนำมาเสียบกับตัวเต้ารับนะคะ ที่ติดอยู่กับบริเวณตู้ของไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ ใครนะคะที่มีคำถามนะคะสงสัยนะคะในเรื่องของอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานระบบนะคะ งานไฟฟ้าหรืองานห้องน้ำเนี่ย สามารถสอบถามเข้ามาที่ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปได้เลยค่ะ ตามเบอร์ด้านล่างหรือแอดไลน์มาที่ แอท ไทยคอนเทนเนอร์ นะคะ